ได้
ดีแล้ว
เราต้องทำให้ได้สักอย่าง
อย่าไปปลูกให้มันงำกันเด้อ
ได้
คำว่างำคืออะไร
แล้วต้นน้อยมันแพ้ต้นใหญ่เนี่ยคือมันงามของเขา มันบอ
กดลงไปตรงนี้
มีในตัว
เพราะว่าขายไปนานมาก
แก้วนะครับชื่อว่าไอท่อม เตรียมตัวเปิดตลาดน่าจะประมาณอ่านี่แหละครับช่วงฝนสงกรานต์นี่แหละ จริงไหม <laughs> อ่าไอท่อมนะครับ มันจะเป็นสารสกัดจากใบกระท่อมใครเคยกินใบกระท่อมบ้าง มีคนเคยกินใบกระท่อมไหม ยังไม่เคยใช่ไหมดีแล้วแหละเพราะว่ามันทั้งขมทั้งเฟื่อนทั้งฝาดแต่อันนี้ผมสกัดมันออกมาเป็นผงเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาผงมันก็จะเป็นแบบนี้ สกัดออกมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นรสชาติกระท่อมหายไปเหลือแต่สารสำคัญที่ชื่อว่าไมตราเจนินไอสารสำคัญตัวนี้ครับเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามันช่วยใช่สรรพคุณลดน้ำตาลในเลือดลดความดันนะครับแก้ปวดนะแก้ปวดลดอาการอักเสบนี่คือสรรพคุณของกระท่อมทั้งหมดเลย ตอนนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานำเข้ากระท่อมนะไปจดสูตรเป็นสูตรยาของเขาอะนะครับ
อันนี้ร้อนแล้ว
มูลค่าของตลาดมันสามล้านล้านล้านนะครับ เราขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้สมุนไพรกระท่อมของเราในตลาดโลกเนี่ยผมบอกให้เลยทำให้เกษตรกรเราขึ้นมาเป็น ผู้อยู่ดีกินดีได้ประเทศเราจะกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้เลยจากพืชกระท่อมเนี่ยทั่วโลกไม่มีใครมีนะครับ แล้ววันนี้ทำไมถึงต้องตื่นตัวทำไมท่านสมศักดิ์ถึงต้องปลดล็อกกระท่อม ทำไมศูนย์วิจัยเกษตรกรต้องเอางานวิจัยกระท่อมเข้าไปศึกษาเรื่องต้นนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าตันต่อวัน อันนี้ที่เราประเมินเอาไว้ห้าตันต่อวันที่จะต้องส่งป้อนเข้าโรงงานของเราที่ปทุมธานี ตอนนี้โรงงานโกโก้โรงงานช็อกโกแลตของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมตัววางในเรื่องของการผลิตเครื่องสเปรย์ไดทำผงกระท่อมแล้วก็ลายน้ำกระท่อมอยู่ น่าจะคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จประมาณ เออ
ผมกำลังหาที่อยู่
นี่แหละ นี่แหละผมถึงได้บอกว่า กระท่อมจริงๆบ้านหนึ่งนะพี่นะไม่ต้องปลูกเยอะปลูกแซมแบบพี่เนี่ยสวนพี่นี่คือสวนต้นแบบที่ถูกต้องเลยขายทุกอย่างที่อยู่ในสวนเราบริหารจัดการขายสะเดาก็ได้ดีโกโก้เป็นต้นเป็นฝักได้ใช่ไหมเดี๋ยวเก็บเก็บ ถ้าเรารวมจุดใหญ่ได้สมมติเรารวมรวมในกลุ่มบ้าน อ่าพ่อนิยมไว้นะครับรถก็จะวิ่งมาเก็บที่บ้านพ่อนิยมหรือถ้าเรารวมเป็นวิสาหกิจชุมชนได้เราก็จะไปเก็บที่วิสาหกิจชุมชน เพราะพ่อเป็นสมาชิกธกสใช่ไหม ไม่ได้เป็นใช่ไหม อยากเป็นไหม
มันหรือว่าจากตัวที่อยู่จากตัวผม
ครับ
เอาความสามารถเฉพาะตัวของผม
ครับเอาแค่พอของเราพอไม่ต้องไปกู้เขาเนาะเออ ครับผม เป็นยังไงชิมหรือยังเอ่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ ผู้จัดการ
ครับผม ก็หวยทั่วไปได้เลยพี่หรือพี่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็มาขายได้นะ
นี่เราเอามาขายนี่ละ
อืมเป็นไงพ่อ อร่อยไหม
เปรี้ยวๆนิด
ใช่คือตัวนี้มันเป็นรสพันธุ์นะครับที่ทำออกมาเป็นพันธุ์
วิตามินซีเยอะ
ถูกต้องแล้วที่ได้ก็คือไส้สารในตัวไมทาเจนินเนี่ยแหละครับที่ พอกินเข้าไปรู้เราจะรู้สึกว่า มันจะมีทั้งคอแห้งหน่อยๆหน้ามันจะตึงๆสักเดียวนะ กระปี้กระเป๋า
ไม่ได้นำใบทำ โอกาสทางสูง
มาปลูกรถนั่นเรียบร้อยถ้าปลูกเบี้ยแล้วเบี้ยขึ้นใบขนนะ พี่ฟันมันทิ้งได้เลยมันไม่สามารถขายได้เพราะมันกลายพันธุ์แล้ว
มีลูกอยู่สามคนสิปลูกมันคนละสามต้น
นี่แหละฮะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเชื่อไหมครับอายุของมันเป็นร้อยปีพ่อกำลังจะส่งมอบเขาเรียกว่ามรดกให้ลูกให้หลานไม่ต้องว่าคนละสามต้นนะสมมติเอาไม่
อันนี้ก้านแดง
อันนี้ก้านแดงครับก้านแดงของแรง ด้านแดงของแรงนะครับเขาบอกว่า มันมี มันมีคำพูดของคนใต้เนาะ ก้านแดงแหล่งคนเดียวก้านเดียวคนเดียวคนแหล่ง พอกินมากๆคือคือสมองมันจะถ้าเคี้ยวมากๆมันจะเบลอ มันจะพูดเนี่ยฮะมันจะเริ่มจ้ออย่างผมเนี่ยพอกินเข้าไปเนี่ยพอเราจะเริ่มสุกรู้สึกพี่รู้สึกไหมถามจริงรู้สึกไหมเริ่มมีเหงื่อออกซิกๆใช่ไหมเริ่มแบบว่า <laughs> พี่รู้สึกไหมถามจริงเอาจริงๆเอาพูดตรงๆนี่อันนี้คือแดงหางกั้งฮะหางกั้งหางกั้งแรงยังไงหางกั้งถ้าเคี้ยวนะ แรงมากถ้าเคี้ยวใบสดมันนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลลดวบเลยฮะ ความดันลดวบเลยครับ แล้วก็ดีด <laughs> ผมบอกว่าคือเคี้ยวเนี่ยถ้าเคี้ยวแล้วจะขับรถนะ ใบเดียวนะ เรียกง่ายๆว่าขับรถไปอุบลในตัวเบาๆอ่ะ <laughs> ผมขับขึ้นมาจากสุราษฎร์นะได้ประมาณห้าใบ ไม่นอนเลยตีขาเดียวตลอดถึงกรุงเทพ <laughs> คือมีไว้ในบ้านเราก็เก็บของเรากินได้มันคือสมุนไพรถามว่ามันติดไหมมันไม่ติดครับ
คนนะคนนะครับ
ที่เขาประกาศว่ามันคือยาเสพติดเพราะอะไร
กินตัวนี้สาม
เพราะ
ลดเหลือ
การใช้ของมัน
จากห้าร้อยเออมัน
มันโดนใช้อย่างต่อเนื่อง มันโดนใช้อย่างต่อเนื่อง มันทำให้คนอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดด้วย นะครับสมัย พี่นิยม
ตอนนี้อยู่
พี่นิยม
บ้านยางชุมใหญ่นะครับ
ต้นนี้มันหักผมให้พี่ไว้
ยางชุมน้อย
เพราะว่ามันไม่ตายนะ
ทองขนก
นอมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกจากตรงนี้ขึ้นมา
ทีมงานเพชรตองคิงออกมา
พี่พี่ไปนั่นไปพักฟื้นมาอ่ะให้พี่นิยมไป
ประชุมเกี่ยวกับเรื่องต้นกระท่อม พืชกระท่อม แล้วก็พันธุ์โกโก้พันธุ์คอเลสเตอรอลของทางบริษัท ทองกนกครับ กรมวิสาหกิจเกษตร
เอาอย่างนี้
ทาง
ใครเอาร้อยต้นเอาไปเลยหนึ่งต้นผมให้ตรงเนี้ย ใครปลูกร้อยต้นเอาไปเลยต้นหนึ่ง
ให้วิชาการกับสมาชิกใหม่นะครับ ปลูกกระท่อม
เดี๋ยวขอขอโครงการหน่อยครับขอโครงการ
ปลูกกระท่อมเพื่อส่งโรงงาน
ขอโครงการหน่อยเดี๋ยวแจกคนลงทะเบียนวันนี้
ผลิตเป็น สินค้าแปรรูปนะครับ
ไปกับปันแก้วพงลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้รับ
เป็นต้นแล้ว
นี่คือก็ตัวนี้
เอานี่
ตอนนี้กำลัง
ครับผม
ลงรายชื่อ
ไปต้มไก่
ตัวนี้คือเอาเขาซื้อแพงกว่า
สมาชิก เกษตรอินทรีย์ของ
ใส่ต้มไก่ใส่ต้มหมูใส่อะไรได้ทุกอย่างต้มผัด
บ้านยาง
แต่แต่ของผม
แกงทอด
บ้านยางชุบใหญ่นะครับ
แต่มันเป็นผงกัญชา
ที่มาประชุมวันนี้ประมาณสิบกว่าท่าน
กัญชาครับกัญชา
รับกระท่อมของทาง
อันนี้กัญชาครับกัญชา
แต่ว่ากัน
ทองกนกไปปลูก
แต่ว่าเฮ็ดแบบ
แซ่บเลย
เพื่อส่งให้โรงงาน
นี้นั่น
ใส่เหมือนใส่ต้มไก่เลย
คนละสิบต้นนะครับ
สองร้อย
แล้วเรามาครบมาขอจะ
แต่คัน
ยินดีด้วยนะครับ
คันตัวนี้นั่นเขาซื้อสามร้อย
ฮะครบยัง มีกี่ถุงคนลงกันกี่ถุงเนี่ย
บัตรตัวนี้
ยังไงเรามี
เขาสิเบิ่งตัวนี้
สองสาม
เรา
มันสิ
สี่
มีที่
แตกต่าง
อ้าว
รับซื้อขอให้เกษตรกรมั่นใจได้นะครับ
เม็ดเม็ดมันเพราะว่าเขาบ่ได้เม็ดมันต่างกัน
ทองกนกบริษัททองกนกนะครับ และทีมงานยิ้มหวานอินเตอร์ฟู้ดนะครับ
เอา ขอขอ
ปันปันจาไปเนาะ
เม็ดมันต่างกันของผมผมมีเด้
ปันปัน ปันนะ
ผมผมผมซื้อแต่ก่อน เราต้องมาเข้าซื้อ